ใช้ไมค์เลยนะครับอยู่เนี้ย เสียงดังฟังชัดเลย
เปลี่ยนกล้อง
โอเคงั้นเรา
เอาไว้
ท่านจะไว้ตรงไหนครับอาจารย์เดี๋ยวจะให้เขาขับไปจอดให้
เลยพระอาจารย์เพื่อเขาขับห้างเพื่อรถอ่ะ
ลูกศิษย์วัดอยู่ไหนครับ ลูกศิษย์วัดอยู่ไหนครับลูกศิษย์วัดครับ
เอาลงไปไว้ตั้งเตอร์บอกค่ะอาจารย์
อ๋อไปลงรถข้างหลังนะครับโอเคนะครับ โอเคนะทุกท่านนะฮะไม่รบกวนพระอาจารย์นะครับทุกคน
เอาไปไว้เพื่อเพิ่นสิ
โอเคงั้นลาเลย
น้องจิมมี่นี่ดิ
ครับรับทราบครับ
รับทราบนะครับ
ขับลงไปไว้ให้พระอาจารย์เลย
ครับ
ก็ไปสอนทีหลัง
ต้องมีคนมาสอนวิธีครับ
อาจารย์วิธีใช้เอาข้าสอนก็ได้
พัฒนาจาก
ยังไม่ลงยังไม่ลง ไปถ่ายรูปตอนมอบรถดีกว่าไปท่านครับนิมนต์อาจารย์ครับไป เราเดินตามกันมาครับ
แนะนำอาจารย์
ให้อาจารย์ไปอยู่ข้างรถ
แนะนำพระอาจารย์ด้วย
ครับ
อาจารย์ก็จะได้ไปแนะนำต่อ
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ แนะนำวิธีการใช้รถนะครับ
รถครับ จบนะฮะดราม่าต้องจบนะฮะ ครับนี่พระอาจารย์ก็ต้องขับรถไถแล้วเนาะ
เดี๋ยวอดิศรจะอยู่มุมนี้นะฮะ
ครับเดี๋ยวจะมาหาว่าผู้ใหญ่ไปเรียกรับผลประโยชน์ไอ้บำเหน็จบำเนินอะไรนี่นะครับเดี๋ยว นะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านอาจารย์ไปยืนตรงนี้ ท่านผู้ใหญ่มายืนเอาแล้วกันนะครับ
ผมอยู่
ปากน้ำมีถือมือนึงไว้หน่อย อย่าบังกล้องบังกล้อง ท่านผู้ใหญ่มายืนถือรูปไว้
นะ นี่พระอาจารย์นะครับ ก็มาดูรถนะฮะ
อาจารย์อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับอาจารย์นิมนต์ครับ
แล้วก็
ขอเป็นสักขีพยานนะครับ มอบรถให้กับทางวัดเรียบร้อย เพื่อเป็นสาธารณกุศลนะครับของทางวัดแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ ไม่เป็นไรหรอกยืนเอาเลยนะเป็นสะพานบุญ
เดี๋ยวไม่ได้มอบกุญแจแล้วถวายพระให้พรไปแล้ว
นะพวกเราเป็นสะพานบุญบอกออกไปให้ชาวโลกได้รู้ว่าท่านผู้ใหญ่ไม่ได้มารับ อะไรนะ ไอ้แล้วรางวัลอะไรหรอกนะ โอเค นะครับโอเคครับโอเคครับ นะครับ อ่ะไปครับ
ตอนนี้แสงจ้ามากนะครับหลบมุมแดดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมแบบนี้เอานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผู้ใหญ่ นิ่มนะครับก็จะแนะนำวิธีการขับรถคันนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทางพระอาจารย์นะครับได้แนะนำทางลูกศิษย์ต่อนะครับเดี๋ยวเราชมนะฮะ
ออกไปข้างนอกทุกท่านครับ
นี่
ไปนะผมเคยนั่งกับโจ้แล้วกับใครเนาะ หักครับ รถคันนี้เอาน้ำหนักผมไม่อยู่นะตอนนี้
นี่ก็จะสอน
แบตเบิร์ดพอร์ต
ไม่เอาไม่เอาผมไป
สตาร์ทมือได้แล้วสตาร์ทขาก็ได้ถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับมี2ระบบนะครับ
ที่ชัดไหมครับ
อันนี้เกียร์หน้า
สามารถสตาร์ท
อาจารย์ครับผมไม่ได้ดู
1 2
นะคะแล้วก็
คอมเมนต์เลยนะครับ
3 4
สตาร์ทได้นะคะ
มี4 เกียร์ครับ
ใจดีนะคุณ
เกียร์ถอยก็บอกให้พ่อหน่อย
รัฐคุณอะไรบ้างครับชัดเนาะคุณปัญญา
ได้ป่ะครับพี่ 1 2 3 4 ไปหน้า 1 ไป2 1ไป 3 1ไป 4 1 บัดสิว่างก็4ขึ้นคือเก่ากลับมาอยู่ตัวศูนย์คือเก่า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับคุณ
แล้วพอนี่เด้อนี่ครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3
อ๋อกดไปข้างหน้าอย่างเดียว
อ๋อไปด้านหน้าหมดเลยเนาะ
วันนี้ถ้าวันนี้ขึ้น
อา
มันก็สิไม่เลขบอก
อ๋อถ้าคืนน่ะถอนเกียร์เนาะเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
อา คล้ายๆเราเหยียบมอเตอร์ไซค์เราเหยียบไปข้างหน้าเหมือนขี่เวฟ
เออใช่ ใช่เราจะเดาะไปข้างหน้าถ้าถอนเกียร์ก็เดาะทางหลังเนาะ
เหมือนขี่จักรยานเวฟ ครับผมนะ
อืมก็น่าจะขี่ง่ายอยู่
วิธีการนะครับ
ถ้าไปข้างหน้าอีกก็เป็นว่างเลย
อา
มันวนนะพ่อ1
แล้วก็บอกเกียร์ถอย
2 3 4 วันนี้เกียร์ถอย
มันเป็นเกียร์วน
อื
พ่อ
อ๋อเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์เวฟนะครับ
ม
FC จำได้เนาะแต่เขาใช้มือในการกดไปข้างหน้า
แต่พ่อต้องใส่เกียร์หนึ่งมันถึงจะถอยนะ
ถ้าถอยหลังแล้วเสียงจะดังเตือนว่าจี๊ดจี๊ดคือจะถอยแล้วนะ
อา อ๋อ
คือส่งสัญญาณให้รู้ว่าจะถอยใช่ไหม
อา ถ้าถอยจะมีเสียงขึ้นมานะครับติ๊ดๆนะครับ อืม
ตอนนี้นะคะ คุณจิมมี่ก็แนะนำนะคะวิธีใช้เนาะให้พระอาจารย์นะคะเดี๋ยวเพิ่นก็
ตอนนี้พระอาจารย์บุญมานะครับท่านก็กำลัง
อาจารย์สมบัติ
ดูอ้าวพระอาจารย์สมบัติขออภัย ขออภัยนะครับขออภัยพระอาจารย์สมบัตินะครับ
คนละวัดคนละวัด คนละวัด
คนละวัดนะครับคนละวัด
ถามเลยหรือเปล่าครับ อันนี้อยากไปไว
พระอาจารย์สมบัติ นะครับ
เกียร์ slow ได้น่ะ
อยากไปไวอยากไปซ่าเวลาติดหยังเนี่ยให้ มาทางนี้มันสีแห้งนะครับ
เกียร์ slow แบบ ติดลมติดอะไรก็ได้ค่ะมันก็จะไปเลย
อ่า
ครับ
ตอนนี้แสงแจ้จ้ามากนะจ้า
แดดร้อนนะคะ
แสบตาเลยนะครับ
คือตอนนี้โลถ้าไฮมันก็ ใช่ใช้เกียร์ว่า พ่อมันต้องไปอยู่มันเอาที่นี่ เกียร์หนึ่งนี่ก็แห้งเขาแห้งแล้วนะพ่อ
เกียร์หนึ่งก็แรงค่ะไม่เป็นไรมันไม่
ถอยอีกแล้วครับถอยให้ดู
เกียร์หนึ่ง
เอาไปไว้ข้างล่างเอาลงไปไว้ข้างล่างเลย
นี่นะครับ
อ๋อมันแรงมันแรง
โอ้โฮ ถอยถอยนะถอย
มันแรงครับมันแรงครับ
<chuckles> รถแรงนะครับรถแรง
ใช่ศาลาสวยมากๆเลยนะคะศาลาที่
เราอยู่ไกลๆนะครับเพราะมันร้อน
FC นะคะได้ร่วมทำบุญนะคะแล้วก็มาสร้างศาลานะคะสวยมากนะคะเย็นร่มรื่นเลยนะคะ
ขับตามนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์
FC
เป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับ
แดดร้อนมากเลยนะคะ
การฝึก ถ่ายทอดเทคนิคการขับรถนะครับ ทุกท่านเห็นเหมือนเป็น รถสามล้อนะครับแต่ว่าวิธีการขับมันจะ ผมก็ไม่เคยขับรถสามล้อทั่วไปนะแต่อันนี้จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับคือมันจะมีเสียงนะครับ ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆนะครับแต่ว่านี่ครับพากันยืนตากแด กันนะฮะนี่นะฮะเนื่องจากว่าจะได้ภาพสดๆนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับวัดที่ลุงพลมาเทพื้นนั่นเองนะที่อดิศรก็มานะ
บุญกุศลเยอะๆนะคะ เพราะว่า
นี่ฮะ
อย่างน้อยก็
ตอนนี้สวยมากนะครับ
สวยมาก
พื้นศาลาที่ลุงพล
ปฏิบัติธรรมนี่
ใช่
ได้เลยถ้าเรามาปฏิบัติธรรม
เนาะคุณย่ามี
มานั่งวิปัสสนามานั่งอันนี้นะ
ถือว่าภูมิใจนะเพราะว่าตอนที่เทปูนว่า
ผ่อน อ๋อนั่นแหละลุง
ช่องอดิศรก็มาช่วย
ใช่เราก็มาช่วยสร้างเนาะ
ลุงพลพายูทูบเบอร์มาช่วยนะครับ
มาช่วยนี่ก็เราก็สร้างก็เหมือนเราสร้างศาลาเนาะ
ใช่ใช่นะครับเราสร้างที่นี่
คุณนบอกอศาลาพญอขาผู้เฒ่าถือว่าได้บุญค่ะก็ขอบคุณ
อืม
FC ที่ใจบุญเนาะมาสร้างวัดภูหลวง
ใช่ FC ที่ร่วมกันสร้างทุกคนเลยนะที่ร่วมกันสร้างนะครับ
ร่วมกันสร้างทุกคนเลย ทั้ง FC ทั้ง YouTube ทั้งชาวบ้านทั้งอะไรทั้งหมดเลย
ใช่ถึงเรื่องมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็สร้างเสร็จนะครับเนาะ
สร้างเสร็จแล้วนะคะก็คือ
นี่นะฮะ ทุกท่านคงจะภูมิใจนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ภาคภูมิใจ
นะครับ เขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับนะมีมารมันถึงมีเรื่องราวมีเรื่องเล่าเนาะ
จ้า ใช่
นะครับทุกอย่างเกิดขึ้น
ก็เล่าเรื่องเราทั้งบุญก็สร้างไปด้วยกันเนาะ
ใช่ถือว่าได้สร้างบุญร่วมกันนะครับ
สร้างบุญร่วมกัน
พื้นขัดมันสวยนะครับ
พื้นฐานมัน
ไม่ได้ปูกระเบื้องอะไรทั้งใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็
แบบนี้เลยนะครับ
ท่านเชิญท่าน FC
อืม
ต่อเข้าพรรษา
ครับ
ก็เชิญได้
อืม
มาเข้าพรรษาที่วัดภูหลวงเชิญได้
ครับ
เพราะว่าเราเงียบมากสงบมาก
ตอนนั้นเคยถามพระอาจารย์ไว้ว่าไอ้เสาเขาก็จะทาไอ้สแลกนะครับ
ทาสแลบเดี๋
ให้มันสวยๆเงาๆนะครับ
ยวเพื่อนก็ทำไปเรื่อยๆ
สงสัยเดี๋ยวก็คงเป็นเรื่อยๆนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ทางลุงจิมมี่ก็กำลังเอารถไปจอดให้พระอาจารย์นะฮะเดี๋ยวอดิศรก็เตรียมพร้อมที่จะ
เพราะว่าวิวทิวทัศน์เราก็สวย
ลงไปข้างล่างกันนะครับตอนนี้กัปตันน่าจะไปรอที่รถแล้วนะฮะ
สงสัยจะหลับไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าเย็น
<laughs> เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเดินตามรถลงไปนะครับ
เดี๋ยวผมเป็นน้องสุดท้องจะเอามาเลี้ยง
<laughs>
เก๋งออกก่อน
รถเก๋งของท่านทนายนะครับ รถเก๋งพี่ดัมมี่นะฮะ สวัสดีครับพี่ดัมมี่ครับ
อาจารย์ก็ดูเลยค่ะเก่ามากเลยนะคะ นั่นเด็กเก่าจนถ้าหนาวก็
อ่ะก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับ กับการ
ได้รถไถชน
หัด ฝึกสอนขับรถให้กับพระอาจารย์สมบัตินะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ที่สำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ